เข้าใจบอสเข้าใจแล้วใช่ไหมเออดีขึ้นดีขึ้นแต่อย่าเผลอหันไปไหนเมื่อไหร่หลงเมื่อนั้นเลยต้องอยู่ที่โน้ตอ้าวมาเอาจริงคราวนี้เอาจริง
อันนี้ไม่ใช่หลุดไม่สกิ ป้ามองกล้องเลยนะ
ไม่บอกแล้วนะกูจะต้องเป่าขลุ่ยนะ กูไม่บอกแล้วนะเพราะฉะนั้น
โอ้ยปวดแขน
อันไหนสองจังหวะสี่จังหวะดูดียืดตัวขึ้น
ปวดแขน
ฟ้าใสมองกล้องหน่อยฟ้าใสไม่มองกล้องฟ้าใสมองแต่โน้ตอ่ะ
อืม
แต่กว่าร้องดังให้เพื่อนได้ยินด้วยเอามา
โอ้ ย หนูปวดแขน ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เคยเศร้าลมพัดไปแห่ง ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเข้าไร ยังจดจำทุกคำสัญญา รอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา หาพาเธอมา ได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำและจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ชะไหน เลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมา ได้ ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด พาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ คิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้า คอยทุกวันเวลา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง
เดี๋ยวก็ได้เนี่ยเริ่มได้แล้วใช่ไหม อ่าอ่าโอเคไป